ไปดูความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน เก้า ปีเต็มๆ กับพื้นที่ที่เมื่อไหร่ฝนตกกลายเป็นทะเลโคลน แถมพื้นที่แห่งนี้เขาจุดเทียน
อืม
และต้องรีบทำทุกอย่างก่อนพระอาทิตย์ตกดินครับ มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ครับ เนี่ยฮะ ตำบลหนองแจ้งใหญ่ แจ้งใหญ่ตลอดที่นครราชสีมา
โอ้
แจ้งแล้วแจ้งอีกแจ้งมา เก้า ปี ยังเดือดร้อนแบบนี้อยู่เลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับที่นี่
อ่า
ชาวบ้านเนี่ยจุดเทียนนั่งล้อมวงกินข้าวกันแบบนี้มานานกว่า เก้า ปีเลยนะครับ นอกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ยังมีอีก เก้า หลังครับในตำบลหนองแจ้งใหญ่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ก็อยู่ในสภาพเดียวกันครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้เหมือนกัน
ค่ะ
กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเขาบอกว่าในหมู่บ้านนี้ สองแห่งเนี่ยฮะต้องทำก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ค่ะ
ตอนกลางวันเนี่ยยังมีความสว่างอยู่บ้าง
อืม
แต่พอฝนตกฟ้าครึ้มครึ้มพระอาทิตย์ตกดินไปปุ๊บทุกอย่างต้องหยุดแล้วก็จุดเทียนกันแบบนี้ครับเพราะว่าแม่ดูช่วงนี้นะฮะฝนตกแทบทุกวันไม่มีแดดด้วย
อ๋อ เอาละสิ ค่ะ
ครับ
ก็อยู่กันยากลำบากแบบนี้แหละครับ
อืม
บ่มีไฟฟ้าเลย
เอาเราเราอยู่จังได
ก็อยู่สิแล้วก็ไต้เทียน อันหมู่เก่าเทียนมาให้แน่ก็ไปซื้อเทียนมาไต้ร่วมกันซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเออมาต่ออันที่ว่าหมอไฟนี่ล่ะตัวหมอแปลงไฟหมอแบตไฟนี่ล่ะ
อ่า
หมอแบตรถเนี่ยว่าไงแล้วก็หมอแปลงน้อยๆ
ตำบลหนองแจ้งใหญ่ที่โคราชคุณอยู่มาเก้าปีไม่มีไฟฟ้าใช้อะค่ะคือความลำบากเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ไม่มีไฟฟ้าใช้เท่านั้นนะคะพี่บ๊อบพี่เอกเพราะเวลาหน้าฝน ฝนทีไรทางเข้าออกหมู่บ้านซึ่งยังเป็นดินลูกรังจะกลายเป็นทะเลโคลนทันที
ครับ
อืม
ถ้าผู้ใหญ่นะเข้าออกซอยเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่เด็กๆสิคะเด็กๆที่เขาต้องเดินไปโรงเรียนทุกวันเข้าออกเข้าออกทุกวันทุลักทุเลพอสมควรไปดูภาพกันค่ะ
อืม อืม
โอ้โหนี่ปรับตัวเลยนะครับ
ค่ะ
มาล้างเท้าด้านหน้าเพราะว่าต้องเดินลุยโคลน
ต้องเดินเท้าเปล่าออกมา
เออ
ใช่ใครที่บอกว่าน้ำท่วมช่วงนี้เดือดร้อนเหลือเกินนี่มาดูมาดูตำบลหนองแจ้งใหญ่หนักไหมล่ะเก้าปี
ครับ
ปัญหาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมานานกว่าเก้าปีแล้วนะคะชาวบ้านบอกว่าพวกเขาเนี่ยมาปลูกบ้านอยู่นอกเขตชุมชน
อืม
ห่างจากชุมชนไปประมาณสองกิโลเมตรแล้วตรงนั้นเนี่ยมีอยู่ด้วยกันกว่าสิบหลังรวมกว่าสี่สิบคน
อืม
ที่ผ่านมาเคยยื่นเรื่องไปยังการไฟฟ้าในพื้นที่ซึ่งทั้งการไฟฟ้าแล้วก็อบต.ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วนะคะมาแล้วค่ะแต่ติดเรื่องเดียวไม่มีงบประมาณชาวบ้านก็เลยได้แต่รอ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 มาเก้าปีแล้วเรื่องอย่างเงียบจึงอยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เร่งหาทางช่วยเหลือชาวบ้านหน่อยค่ะ
อืม